มาแลกกันต่อนะครับช่วงนี้เนี่ยสภาพอากาศแปรปรวนนะฝนแรงแต่ว่าเวลามานี่มาทางลมทางฝนนะครับคนไทยไม่ทิ้งกันครับทหารพัฒนาซีอกนะครับระดมกำลังรวมเทศบาลตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เองแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่นะครับรวมซ่อมแซมบ้านเรือนราษฎรในพื้นที่ตำบลวัดประดู่หลังจากประสบเหตุลมกระโชกแรงพัดหลังคาบ้านเรือนราษฎรกว่าสิบหกหลังคาเรือนครับ โดยพันเอกรณชัยเวียงวงกับผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่หกสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยได้นำกำลังพลชุดปฏิบัติงานฉังนะครับจำนวนสิบนายและก็กำลังพลจิตอาสาพระราชทานจำนวนห้านายนะครับดำเนินการซ่อมแซมหลังคาบ้านเรือนราษฎรผู้ประสบภัยนะครับจำนวนทั้งเม็ดเนี่ยสิบหกหลังทางนี้นะครับเทศบาลตำบลวัดประดู่ได้ให้การสนับสนุนเรื่องของกระเบื้องมุงหลังคารวมทางระดมกำลังชาวบ้านรวมแรงรวมใจในครั้งนี้ด้วยเนื่องจากได้กับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมากับน้องยิ่งออม
ค่ะ
เวลาประมาณสี่โมงเย็นนะเกิดฝนตกหนักและก็ลมพายุฤดูร้อนส่งผลในบ้านเรือนชาวบ้านนะครับถูกลมหอบหลังคาปลิววอนเสียหายทั้งเม็ดสิบหกหลัง
อืม ค่ะ
ในพื้นที่หมู่เก้าบ้านเวียงประสานตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ขอบคุณนปคซีอกขอบคุณจิตอาสาประชาชนและก็ชาวบ้านนะครับที่ช่วยพี่น้องที่ประสบภัยครับ
อืม ค่ะ